สวัสดีครับผม Greetings from พิพิธภัณฑ์สิรินธรหรือว่าพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ The Dinosaur Museum in กาฬสินธุ์เอาละครับวันนี้มาสอนคำศัพท์ที่น่ารู้นะครับ เช่น เช่นกำเนิดไดโนเสาร์ใช้คำว่า origin ไหนไหนนี่ origin of dinosaurs ถูกต้องครับกำเนิดก็คือ origin origin ตามด้วยนะครับ มีหลายตู้ ตู้นี้ โอ้โห ไดโนเสาร์ครองโลกหรือว่า when dinosaurs conquered the world ครองโลกนะครับ conquer คำนี้นะครับ ใช้คำว่า conquered conquered ออกเสียงยากนิดนึงนะ และสุดท้ายก็จะมียุคทองของไดโนเสาร์หรือว่า the คำนี้นะครับ the reign reign ออกเสียงเหมือนคำว่าฝน ฝนตกนะครับ rain แต่สะกดไม่เหมือนกันนะครับ the reign of dinosaurs โอ้โหยุคทองของไดโนเสาร์ So there you have it, three words, very interesting. กำเนิดก็คือ origin origin ครองโลกก็คือ conquer conquer และสุดท้ายนะครับ ยุคทองก็คือ the reign the reign. Alright, so long from beautiful and interesting Dinosaur Museum. See ya.